ประหยัดไปกว่า2 ล้าน5นะครับกับเจ้า BMW X Drive 45e นะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 33,000 กิโลเมตรเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับนะครับรถครอบครัวขนาดใหญ่แบบนี้นะครับว่า feeling การขับเนี่ยดีแค่ไหนเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ 45e นะครับ M Sport นะครับเดี๋ยวเรามาดู feeling การขับขี่นะครับว่าเจ้าคันเนี้ขับขี่ feeling เป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็นเบนซิน plug-in hybrid นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับให้พละกำลังรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอยู่ที่ 394 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับขนาด 24 กิโลวัตต์อาวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับว่าคันเนี้ย อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับกับรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แป๊บเดียวร้อยแล้ว อัตราเร่งถือว่าดีมากๆเลยครับ กับเจ้า BMW X5 คันนี้นะครับ ส่วนเรื่อง ความสะดวกสบายของช่วงล่างนะครับคันนี้ก็จะมาในสไตล์ นิ่มนวลนะครับแล้วก็มีความ firm ความหนึบนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเลนนะครับ เป็นรถที่เซ็ตช่วงล่างมาให้ขับสบายแล้วก็มีความมั่นใจในเรื่องของความหนึบนะครับพวงมาลัยเบาขับง่ายนะครับเจ้าคันนี้ ใครก็ขับได้ครับคุณผู้หญิงก็ขับได้อย่างสบายครับแต่มันไม่ได้แบบเบาแบบเบาโหวงนะครับ ยังมีน้ำหนักเป็นน้ำหนักที่แบบว่าเป็นน้ำหนักที่ดี ในการขับขี่อยู่ไม่ถึงกับเบาแล้วจนรู้สึกว่าไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่ได้หนักถึงขนาดที่ว่าขับเหนื่อย ประมาณนี้ครับเจ้าคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบการขับขี่ที่เป็นแบบ X-Drive นะครับแล้วก็ ออปชันเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับให้ความรู้สึกที่ปลอดโปร่งนั่งสบายนะครับเวลาเราเปิดหมดเนี่ยครับก็ภายในจะเป็น Ambient Light นะครับ มีไฟ Ambient Light แล้วก็ลำโพงเนี่ยได้เป็นลำโพง Harman Kardon นะครับพวงมาลัย M Sport การตกแต่งบริเวณคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบ Smoke Grey นะครับเป็นพิมพ์ Smoke Grey นะครับ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับมี Blind Spot อะไรครบนะครับ ถือว่าเป็น อีกคันหนึ่งที่ให้ออปชั่นมา แน่นจริงๆครับออปชั่นที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งของเจ้าคันนี้นะครับก็คือมาพร้อมกับช่วงล่างถุงลมนะครับ ช่วงล่างถุงลมเนี่ยคือจะให้ความสะดวกสบายความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ให้ความ firm ในขณะเดียวกันแล้วก็มาพร้อมกับออปชั่นที่สามารถ ปรับความสูงขึ้นหรือลงของรถได้นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาดูเลยครับ ใช่ครับ ก็ กับเจ้า BMW X5 45e xDrive นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับปี 2021 นะครับ เลขไมล์เพียง 33,000นะครับ กับราคาค่าตัว 2,590,000 บาทนะครับ มี BSI Warranty ถึงเดือนที่ 1 นะครับ ปี 2026 นะครับ คันนี้ผมว่าคุ้มมากๆนะครับ อยากให้ คนที่หาอยู่นะครับ วันนี้เราหามาได้แล้วนะครับ สามารถ เข้ามาลองดูมาลองขับได้นะครับ ที่เต็นท์ TT Premium ของเรานะครับ